คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับสูตรคำนวณนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า สูตรคำนวณหวยลาวนะคะ เลข4เลขนี้มาบนนะคะ ก็ตามกันต่อยาวๆนะคะ แต่สูตรก็คือสูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ ก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าสูตรใหม่ๆ ที่ทางช่องลงให้นะคะ ก็เราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ เพื่อที่จะรอผลในงวดวันที่ 22 เดือน 10 ปี 64 นะคะ หรือว่าวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะคะ กับ 4 เลขนี้มาบนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ คัดเน้นๆนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ ล่างไม่เกี่ยวนะคะ แต่สูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าหลุดเกิน 3 งวดเราก็จะเปลี่ยนสูตรนะคะ แต่ถ้าหลุด 3 งวด งวดที่ 4 มาเราก็จะเดินต่อไปนะคะ ก็ไปต่อกันเลยนะคะ เราก็จะมาคำนวณ เดี๋ยวก็จะคำนวณสถิติ ให้ดูสัก 3-4 งวดนะคะว่า แอดยังใช้สูตรเก่า สูตรเดิมตัวเดิมอยู่หรือเปล่านะคะว่า ยังเดินดีอยู่ไหมยังไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ ก็ไปคำนวณพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ไปย้อนที่วันที่ 7 เดือน 10 ปี 64 นะคะ แนวทางออก 212850 นะคะ เราก็จะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ ส่วน 134 เป็นเลขคงที่คือเลขสูตรของเราดั้งเดิมนั่นเองนะคะ สำหรับท่านไหนที่เคยคำนวณไปแล้วก็น่าจะรู้นะคะว่าเลขคงที่เรายังเป็นตัวเดิม 134 ส่วนตัวบนเป็นเลขหลักร้อยนะคะ เราก็จะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยก็คือ8บวก0นะคะ เท่ากับ8นะคะ ต่อไปเราก็จะเอา8บวกกับเลขคงที่ของเราก็คือเลข1นะคะ1บวก8นะคะเท่ากับ9เราก็จะเอา9ไปบวกกับเลขคงที่3นะคะ3บวก9นะคะ เท่ากับ12เราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ2นั่นเองนะคะ ก็ไปบวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก2เท่ากับ6นะคะผลลัพธ์ ที่ได้ออกมานะคะก็จะมี8นะคะ มี9มี2แล้วก็มี6นะคะ สี่เลขนี้มาบนนะคะบางทีมา2ตัวบางทีมา3ตัวบางทีก็มาตัวเดียวนะคะบางทีบางงวดก็ไม่มาก็มีเช่นเดียวกันนะคะแต่ตั้งติดแอดลงให้มาก็ ยังตามต่อกันยาวๆนะคะ10กี่งวดเนาะ6งวดใช่ไหมคะที่ ช่วงที่ลงให้แรกๆก็หลุดไปแล้วก็เริ่มงวดใหม่ก็ ตั้งแต่ลงให้มาก็ยังไม่หลุดนะคะหลุดแต่นู้นตั้งแต่ยังไม่ลงให้นะ ยังไม่ได้ลงให้นะคะอันนั้นหลุดไปอันนี้ก็ตั้งแต่ลงให้มาก็ยังไม่หลุดนะคะก็6งวดติดแหละ ก็ไปดูที่งวดถัดไปนะคะว่าเลขนี้ยังเดินดีอยู่ไหมว่า จะมา หลักบนหรือเปล่านะคะ วันที่11เดือน10ปี64นะคะแนวทางออก695 339นะคะ695 339บางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่เราก็คัดเน้นๆคือบนเนาะ บนก็คือ9นั่นเองนะคะมานะคะ งวดนี้ก็ถูกนะคะก็ไปต่อที่งวดถัดไปนะคะงวดวันที่11เดือน10ปี64นะคะ เลขแนวทางออกนะคะ695 339นะคะเราก็เอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะก็คือ3บวก9นั่นเองนะคะ3บวก9เท่ากับ12ส่วนเลขคงที่เราก็ยังเป็นที่1 3 4ตัวเก่าตัวเดิมนะคะ เราก็เอา2นะคะเอาเลขท้ายตัวเดียวบวกกับ เลขคงที่1 1บวก2นะคะ เท่ากับ3นะคะ3บวกกับเลขคงที่3บวก3เท่ากับ6 6ก็ไปบวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก6นะคะ เท่ากับ10เราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวก็คือ0นั่นเองนะคะผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็จะมี2มี3นะคะ มี6แล้วก็มี0นะคะ ก็ไปดูผลลัพธ์ในงวดถัดไปนะคะว่าแนวทางมาตัวไหนนะคะสำหรับ3ตัวบนนะคะ บางทีก็มาตัว2ตัว ดีไม่ดีอาจจะมาครบทุกตัวก็เป็นไปได้นะคะ งวดถัดไปก็คืองวดวันที่14เดือน10ปี64นะคะแนวทางออก749614นะคะ749614 3ตัวบนก็614ของเราติด6มานะคะก็งวดนี้ก็ ถูกนะคะ ตามกันต่อยาวๆเลยนะคะกับสูตรนี้เนาะแต่ก็ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ หลุดบ่อยๆ ถ้าหลุดกันยาวๆนะคะเราก็จะเปลี่ยนสูตรแต่ถ้าหลุด 1-3 งวดเราก็ยังตามต่อได้อยู่นะคะ เราก็ไปต่อที่งวดวันที่14กันเลยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ6บวกกับ4นะคะเท่ากับ10นะคะ10ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ0นั่นเองนะคะ0บวกกับเลขคงที่1ของเรานะคะ1บวก0นะคะเท่ากับ1นะคะ แล้วก็เอา1ไปบวกกับเลขคงที่นะคะคือ3ของเรา1บวก3เท่ากับ4นะคะ เลขคงที่ของเราก็ยังเป็น1 3 4เหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เอา4ไปบวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก4เท่ากับ8นะคะ ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะมี0นะคะ มี1มี4นะคะ แล้วก็มี8พอมาดูผลลัพธ์ในงวดถัดไปนะคะงวดวันที่18เดือน10นะคะปี64นะคะแนวทางออกนะคะ108 866 108 866ผลลัพธ์ของเรานะคะก็มี8ติดมาด้วยนะคะหลักร้อยเลยนะคะ3ตัวบนก็คือ8นั่นเองนะคะงวดนี้ก็ถูกอีกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่18กันเลยนะคะ เลขคงที่ก็ยังเป็นที่1 3 4เราก็จะเอา หลักร้อยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะหลักร้อยเราก็คือ8นั่นเองนะคะ8บวกกับ6นะคะ8บวก6เท่ากับ14นะคะ14เราก็เอาเลขท้ายตัวเดียวก็คือ4นั่นเองเอายก4ไปบวกกับเลขคงที่1 1บวก4เท่ากับ5นะคะ5บวกกับเลขคงที่3นะคะ3บวก5เท่ากับ8นะคะ8บวกกับเลขคงที่4 4บวก8เท่ากับ12นะคะ12ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมี4มี5นะคะ มี8แล้วก็มี2นะคะ ก็ไปดูงวดถัดไปนะคะงวดวันที่20ก็คืองวดล่าสุดของเรานั่นเองนะคะเมื่อวันพุธนะคะที่20เดือน10ปี64นะคะ แนวทางออก653 513 653 513งวดนี้เกือบมาเป็นคู่เลยนะคะงวดนี้เกือบมาเป็นคู่เลยนะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ ตัวเดียวก็บนล่างเลยเนาะ ก็มาดูนะคะผลลัพธ์ของเรานะคะ653 513นะคะของเราติด5มานะคะก็ มา3ตัวบนอยู่นะคะก็นี่นะคะ3ตัวบนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ถูกนะคะงวดล่าสุดก็ยังมานะคะมาทั้ง บนมาทั้งล่างเลย ก็ไปต่อที่งวดวันที่20เดือน10ปี64กันเลยนะคะเพื่อที่จะรอผลในงวดวันที่22ตุลาคม2564นะคะก็มาคำนวณพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ5บวก3นะคะ5บวก3เท่ากับ8นะคะ8บวกกับเลขคงที่นะคะเลขคงที่เราก็ยังเป็นที่1 3 4เหมือนเดิมนะคะตัวเดิมนะคะ8บวกกับเลขคงที่1นะคะ1บวก8นะคะ เท่ากับ9นะคะ9บวกกับเลขคงที่3นะคะ3บวก9 เท่ากับ 12นะคะ12เราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวก็คือ2นั่นเองนะคะ2บวกกับเลขคงที่4นะคะ2บวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก2นะคะเท่ากับ6ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมีนะคะคือ4เลขนี้ต้องมาบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อย หลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะก็มาได้ทุกหลักนะคะ ก็จะมี8นะคะ มี9มี2แล้วก็มี6นะคะ ก็รอลุ้นนะคะในงวดวันที่22นะคะ เดือน10นะคะวันที่22เดือน10ปี64นะคะ รอลุ้นนะคะ ก็ยังตามกันต่อยาวๆนะคะ6งวด7งวด6งวดนะคะ6งวด7งวดนะคะจะเป็นงวดที่8หรืองวดที่9ที่10ก็ตามรอลุ้นกันนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปหรือว่าสูตรใหม่ๆทางช่องลงให้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ